นิทานเรื่อง นายแก้วคนอับโชค มีหญิงนางหนึ่งชื่อว่ามะลิ นางเป็นภรรยาของชายที่ชื่อว่าแก้ว ทั้งสองมีฐานะที่ยากจนเป็นอย่างมาก ตลอดเวลาที่อยู่กันนางมะลิผู้เป็นภรรยาจะเป็นผู้ที่คอยหาเลี้ยงฝ่ายสามีโดยออกไปเป็นคนขอทาน ก่อนออกจากบ้านนางมะลิจะหุงข้าวทำกับข้าวไว้ให้สามีก่อนออกไปขอทาน ส่วนตัวนางเองนั้นจะไปหาข้าวหาปลากินเอาข้างหน้า อยู่มาวันหนึ่งพระพุทธเจ้าได้มาบิณฑบาตโปรดสัตว์ยังเมืองที่สองคนสามีภรรยาอาศัยอยู่เป็นเวลาถึง7 วัน นางมะลิก็หุงข้าวทำกับข้าวไว้ให้กับสามีเหมือนที่เคยทำเป็นประจำ แต่ในเวลา7 วันที่พระพุทธเจ้าเข้ามาบิณฑบาตในเมือง เมื่อนางทำเสร็จแล้วก็จะแบ่งข้าวกับข้าวบางส่วนเพื่อนำไปใส่บาตรให้กับพระพุทธเจ้า นางมะลิทำแบบนี้อยู่จนครบ7 วัน ทุกครั้งที่ได้ใส่บาตรกับพระพุทธเจ้านางมะลิได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้มีเงินมีทองมีฐานะที่ร่ำรวย มีชีวิตที่สุขสบาย เพราะตัวเองตอนนี้ลำบากยากจนเหลือเกิน หลังจากนั้นอยู่มาไม่นานได้มียักษ์เข้ามาถึงเมืองที่สองสามีภรรยาอาศัยอยู่ นายแก้วผู้เป็นสามีของนางมะลิรู้เรื่องนี้ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟใส่นางมะลิผู้เป็นภรรยา ด้วยชาวบ้านที่อยู่ในเมืองคิดไปว่า เพราะนางมะลิภรรยาของนายแก้วได้นำข้าวปลาอาหารไปใส่บาตรให้กับพระพุทธเจ้า จึงเกิดเรื่องทำให้ยักษ์มาที่เมืองแห่งนี้ นายแก้วกลัวว่าชาวบ้านจะเข้าใจผิดว่า เขามีส่วนร่วมในการกระทำของนางมะลิด้วย แล้วจะมาจับตัวเขาไปให้ยักษ์กิน นายแก้วจึงพูดกับนางมะลิว่า
ฉันไม่รู้ไม่เห็นกับเธอนะมะลิเรื่องที่เธอไปใส่บาตรเป็นเวลาถึง7 วัน จนทำให้ชาวบ้านคิดไปว่าเป็นเพราะเธอจึงทำให้มียักษ์เข้ามากินคนที่เมืองนี้ เธอเป็นคนทำเพียงคนเดียวฉันไม่รู้เรื่องนี้ อย่าได้ทำให้ฉันเดือดร้อนไปกับเธอด้วยล่ะ
เมื่อนางมะลิได้ฟังเช่นนั้น จึงบอกกับสามีของเธอว่า
พี่แก้วอย่าได้กลัวไปเลย ถ้าชาวบ้านคิดว่าการที่ฉันใส่บาตรให้กับพระพุทธเจ้า เป็นเหตุทำให้ยักษ์เข้ามาสร้างความเดือดร้อนเข้ามากินคนที่เมืองนี้ ฉันจะยอมรับโทษแต่เพียงคนเดียวจะบอกว่าพี่แก้วไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ให้พี่แก้วต้องมาเดือดร้อนด้วยหรอกจ้ะ
ในวันที่นางมะลิจะต้องออกไปยังศาลาที่ตั้งอยู่กลางป่าในภูเขาท้ายเมือง ซึ่งเป็นที่ชาวบ้านได้นำคนไปให้ยักษ์กิน นางมะลิได้หุงหาอาหารไว้ให้นายแก้วผู้เป็นสามีกินเหมือนปกติที่เคยทำทุกวัน และได้บอกกับสามีว่า
วันนี้คงเป็นวันสุดท้ายที่ฉันจะได้ดูแลพี่แก้ว หลังจากนี้ไปคงไม่ได้อยู่ดูแลอีกแล้ว ขอให้พี่แก้วดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะ
แล้วนางมะลิก็เดินทางออกไปยังศาลาที่ตั้งอยู่ในป่าท้ายเมือง นางมะลิได้เข้าไปนั่งรอให้ยักษ์มากินอยู่ในศาลาเพียงลำพังคนเดียว ในขณะเวลานั้นพระพุทธเจ้า รู้ด้วยญาณวิเศษแห่งพระองค์ ก็ได้เนรมิตกายเป็นชายหนุ่มเข้าไปหานางมะลิที่นั่งอยู่ในศาลา เมื่อไปถึงก็กล่าวถามกับนางมะลิว่า
เธอมานั่งทำอะไรอยู่ที่ศาลากลางป่าคนเดียวแบบนี้
นางมะลิได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับพระพุทธเจ้าที่แปลงกายเป็นชายหนุ่มฟังทุกอย่าง ถึงเรื่องที่ทำให้เธอต้องมานั่งอยู่ที่ศาลาแห่งนี้เพียงลำพังคนเดียว
ชาวบ้านทำไมถึงได้นำคนที่ประพฤติตนดีงาม เป็นคนดีเช่นเจ้ามาให้ยักษ์กินเช่นนี้ ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนและคอยช่วยเหลือเธอก็แล้วกัน
เมื่อกล่าวจบพระพุทธเจ้าก็นั่งอยู่ในศาลากับนางมะลิ สักพักยักษ์ก็มาถึงที่ศาลาที่ทั้งสองคนนั่งอยู่เมื่อมาถึงก็กล่าวขึ้นว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้ส่งคนมาให้กินถึงสองคนเลยข้าจะกินพวกเจ้าให้อร่อยเชียว
พระพุทธเจ้าที่แปลงกายมาก็บอกกลับไปว่า
เจ้าจะกินฉันทั้งสองคนจริงหรือ จะกินก็รีบมาจับเอาไปกินเลยสิ
ยักษ์อ้าปากก็จะงับกินคนทั้งสอง แต่ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทำให้ยักษ์ไม่สามารถที่จะหุบปากลงได้ ได้แต่อ้าปากค้างอยู่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าได้เทศนาสั่งสอนยักษ์ตนนั้นด้วยเรื่องของศีลห้า เมื่อยักษ์ได้ฟังจนดวงตาเห็นแสงแห่งธรรม ก็ขอรับเอาศีลไปเป็นแนวการปฏิบัติตนแล้วก็ออกจากเมืองนั้นไป พระพุทธเจ้าที่แปลงกายเป็นชายหนุ่มนั้นก็หันมาพูดกับนางมะลิว่า
นี่เธอเราไม่ใช่คนธรรมดานะ พระพุทธเจ้าก็คือเรานี่แหละ ตอนนี้เรื่องร้ายได้ผ่านพ้นไปแล้ว ขอให้เธอกลับไปยังบ้านเรือนของเธอเถิด
นางมะลิก็น้อมไหว้ลาองค์พระพุทธเจ้าแล้วก็ออกเดินทางเพื่อกลับบ้าน ในระหว่างทางพระอินทร์ได้เนรมิตกายเป็นคนแก่มานั่งรอนางมะลิอยู่ตรงถนน ที่นางมะลิจะใช้เป็นเส้นทางเดินกลับบ้าน ในการลงมาเจอกับนางมะลิในครั้งนี้ก็เพื่อมาทำตามคำอธิษฐานจิตที่นางมะลิได้ขอไว้ในขณะที่ได้ใส่บาตรให้กับพระพุทธเจ้า เมื่อนางมะลิเดินผ่านมาพระอินทร์ก็ได้ถามออกไปว่า
นี่เธอไปที่ไหนมา และกำลังจะเดินไปที่ไหนกันหรือ ทำไมถึงได้มาเดินเพียงลำพังคนเดียวในป่าเช่นนี้กันเล่า
นางมะลิก็บอกกล่าวเล่าเรื่อง ให้กับชายแก่ผู้นั้นฟังถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนหมด ว่าทำไมเธอถึงต้องมาเดินอยู่เพียงลำพังที่นี่
เป็นเช่นนี้เอง ฉันให้นึกสงสารเธอเหลือเกิน เธออยากได้เงินอยากได้ทองหรือเปล่า
อยากได้สิจ๊ะ ท่านตาจะช่วยให้ฉันมีเงินมีทองจริงๆหรือจ๊ะ
นางมะลิถามชายแก่ออกไปด้วยความดีใจ
จริงสิด้วยผลบุญที่เธอได้ใส่บาตรให้กับพระพุทธเจ้า ฉันก็จะให้สิ่งที่เธอได้ตั้งจิตอธิษฐานขอไว้ แต่ว่าถ้าเธอได้เงินได้ทองไปแล้ว จะเอาไปทำอะไรหรือ
ฉันก็จะเอาไปใช้จ่ายเลี้ยงดูชีวิต และจะเอาเงินทองที่ได้มานั้นไปทำบุญทำทานตลอดไปจ้ะ
พระอินทร์ที่เนรมิตกายเป็นชายแก่ได้บอกกับนางมะลิว่า
ทางที่เธอจะเดินผ่านไปนั้น มีต้นตาลขึ้นอยู่รวมกันอยู่3 ต้น มีเงินกับทองคำฝังอยู่ที่ใต้ต้นตาล3 ต้นนั้น เธอจงไปขุดเอาขึ้นมาเถอะ สมบัติที่มีอยู่ใต้ต้นตาล3 ต้นนั้นมีอยู่มากมาย เธอจะเอาช้างม้าวัวควายมาขนเอาไปเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด
เมื่อนางมะลิกลับไปถึงบ้าน นายแก้วผู้เป็นสามีเมื่อได้เห็นนางมะลิ ก็คิดว่านางมะลิคงจะไม่ได้ไปที่ศาลากลางป่าท้ายเมืองอย่างที่บอกไว้เป็นแน่ เพราะว่าคนอื่นที่ไปไม่เคยมีใครเลยที่จะรอดชีวิตกลับมาได้ โดนยักษ์จับกินเป็นอาหารทุกคน ก็พูดขึ้นมาว่า
เธอไม่ได้ไปที่ศาลากลางป่าท้ายเมืองตามที่ได้บอกใช่ไหม สิ่งที่เธอทำฉันไม่รู้เรื่องด้วยนะ จงออกไปจากบ้านของฉันเสียเถอะ ถ้าชาวบ้านรู้เรื่องที่เธอทำจะทำให้ฉันเดือดร้อนไปกับเธอด้วย ตอนนี้ไปเธอกับฉันไม่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอีกต่อไปนับแต่วันนี้
นายแก้วโวยวายเสียงดังออกมา ทำให้เพื่อนบ้านรู้ว่านางมะลินั้นยังไม่ตาย มีชีวิตรอดจากการถูกยักษ์จับกินกลับมาบ้านได้ เรื่องราวของนางมะลินั้นได้แพร่กระจายไปจนถึงหูของพญาเจ้าเมือง พญาเจ้าเมืองจึงได้เรียกนางมะลิเข้าไปหาเพื่อสอบถามถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเธอว่าเป็นมาอย่างไร ทำไมถึงไม่ถูกยักษ์จับกินเป็นอาหาร นางมะลิเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบให้กับพญาเจ้าเมืองฟัง รวมถึงเรื่องสมบัติที่อยู่ใต้ต้นตาลที่ชายแก่ได้บอกกับเธอด้วย เมื่อได้ฟังจบพญาเจ้าเมืองได้ถามนางมะลิขึ้นว่า
เมื่อตอนที่เธอได้ใส่บาตรให้กับพระพุทธเจ้าใน7 วันนั้น เธอได้อธิษฐานจิตขอไว้ว่าอย่างไรบ้าง
นางมะลิได้กล่าวตอบกับพญาเจ้าเมืองไปว่า
หม่อมฉันนั้นมีฐานะที่ยากจนเหลือเกิน จึงได้อธิษฐานจิตขอว่าอยากที่จะเป็นเศรษฐี มีเงินมีทอง มีชีวิตที่สุขสบายเจ้าค่ะ
พญาเจ้าเมืองคิดในใจว่าเธอผู้นี้เป็นคนดีเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ ท่านพญาเจ้าเมืองจึงได้รับเอานางมะลิมาเป็นนางสนมของพระองค์อีกคน เมื่อพญาเจ้าเมืองรับนางเข้ามาอยู่ในวังแล้ว หลังจากนั้นในคืนหนึ่งนางมะลิได้เอ่ยปากขอพญาเจ้าเมืองว่า
ท่านพี่หม่อมฉันอยากให้ท่านพี่สร้างเรือนเก้าห้องเก้าหลังให้กับหม่อมฉันหน่อยจะได้ไหมเจ้าคะ
น้องหญิงต้องการจะให้สร้างเรือนใหญ่ หลายหลังหลายห้องจำนวนมากมายไว้ทำสิ่งใดกัน
พญาเจ้าเมืองถามนางมะลิด้วยความสงสัยกับสิ่งที่ขอให้ตนเองทำ
หม่อมฉันต้องการจะสร้างเรือนเก้าห้องเก้าหลังเอาไว้เป็นที่เก็บเงินเก็บทองที่จะขนมาจากใต้ต้นตาลเจ้าค่ะ
พญาเจ้าเมืองทำตามคำขอสั่งให้ทหารสร้างเรือนเก้าห้องเก้าหลัง ในวันที่มีการสร้างเรือนได้มีเทวดาบนชั้นฟ้าลงมาเนรมิตช่วยสร้างเรือนจนเสร็จภายในวันเดียว หลังจากนั้นนางมะลิก็ได้ทำการบวงสรวงเทพยดาผีสางต่างๆที่ปกป้องขุมทรัพย์ที่อยู่ใต้ต้นตาลทั้งสามต้น เมื่อทำพิธีเสร็จก็ให้ทหารขุดดินที่ใต้ต้นตาลลงไปก็เจอสมบัติเหมือนที่ชายแก่ได้บอกไว้ นางมะลิก็ให้ทหารขนสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นเข้าไปเก็บไว้ยังเรือนเก้าห้องเก้าหลังทุกวันจนเต็มเรือนที่สร้างไว้ ไม่ว่าจะขนสมบัติมามากเท่าไหร่สมบัติทั้งหลายเหล่านั้นก็ยังไม่หมด หลังจากที่ได้สมบัติแล้วนางมะลิก็ได้เปิดโรงทานให้กับชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลาย ที่มีฐานะยากจนให้มารับทานอยู่เรื่อยๆเป็นเวลานานหลายปี นางมะลิก็ยังมีใจคิดถึงนายแก้วสามีเก่าอยากที่จะช่วยเหลือ เธอจึงให้ทหารนั้นไปเรียกนายแก้วมาหาที่ประตูราชวัง นางมะลิก็ได้เตรียมกล้วยไว้ให้หนึ่งหวี ข้างในกล้วยนั้นได้นำทองคำยัดใส่ไว้ข้างใน เมื่อนายแก้วมาถึง นางมะลิก็เอากล้วยให้แล้วสั่งยำนักยำหนาว่า
ให้นำกล้วยหวีนี้กลับไปกินที่บ้านนะ ถ้ามีใครถามซื้อหรือว่าขอก็อย่าขายหรือให้กล้วยหวีนี้กับพวกเขาอย่างเด็ดขาด ท่านต้องเอากล้วยหวีนี้กลับไปกินที่บ้านเท่านั้น
เมื่อนายแก้วรับกล้วยหวีนั้นไปแล้วก็เดินกลับบ้านไป แต่เมื่อเดินไปได้แค่ครึ่งทางนายแก้วได้นำกล้วยหวีที่นางมะลิให้มานั้นไปแลกกับเกลือ เพราะว่าเกลือที่บ้านของเขานั้นหมดพอดี เมื่อได้เกลือแล้วก็เดินกลับบ้านดำเนินชีวิตเหมือนเดิม ส่วนแม่ค้าเกลือที่ได้กล้วยหวีนั้นไปก็เอากล้วยที่ได้ไปขายที่ตลาด วันนั้นนางรับใช้ของนางมะลิได้ไปหาซื้อของที่ตลาด นางรับใช้เห็นกล้วยหวีที่แม่ค้าเกลือนำมาขายมีสีสวย และลูกที่อบใหญ่จึงได้ซื้อกลับไปด้วย นางรับใช้ได้นำกล้วยหวีนั้นไปให้กับนางมะลิเสวย เมื่อนางมะลิเห็นก็ได้เด็ดกล้วยออกมาจากหวีหนึ่งลูก และปอกเปลือกออกเธอเห็นว่ามีก้อนทองคำอยู่ในกล้วยลูกนั้น ก็รู้ได้ทันทีว่านายแก้วไม่ได้นำกล้วยที่เธอมอบให้ไปกินที่บ้านตามที่เธอได้บอกกับเขาไว้ เธอจึงคิดอยากที่จะช่วยนายแก้วอีกครั้ง คราวนี้นางมะลิได้นำเอาทองคำซุกไว้ในก้อนข้าวแล้วเอาใบตองมาห่อไว้ วันรุ่งขึ้นก็เรียกตัวนายแก้วให้มาหาที่ประตูวัง ได้มอบข้าวห่อนั้นให้กับนายแก้วพร้อมกับพูดขึ้นว่า
ให้นำเอาห่อข้าวนี้กลับไปกินที่บ้านนะ ห้ามแกะกินตามถนนหนทางระหว่างทางที่เดินกลับบ้าน หรือตามริมฝั่งแม่น้ำเด็ดขาด ต้องนำห่อข้าวนี้กลับไปกินที่บ้านเท่านั้น
นางมะลิยื่นห่อข้าวให้แล้วก็ให้นายแก้วนั้นกลับบ้านไป เส้นทางที่ใช้เดินกลับบ้านต้องลัดเลาะไปตามข้างแม่น้ำใหญ่ ในตอนนั้นได้มีท่อนสูงไหลมาตามน้ำแอบมาตามริมตลิ่งอย่างช้าๆ นายแก้วเห็นก็ได้ลงไปนั่งลงบนท่อนสูงท่อนนั้นเพื่อที่จะอาศัยให้ล่องตามน้ำกลับไปบ้านไม่ต้องเดินกลับเองให้เหนื่อย ขณะที่นั่งอยู่บนท่อนสูงเขาก็คิดที่จะแกะห่อข้าวกินก่อนที่จะแกะห่อข้าวกินนั้น เขาได้เอี้ยวตัวยื่นมือออกไปในน้ำเพื่อจะล้างมือให้สะอาด ก่อนที่จะกินข้าวทำให้ท่อนสูงหมุนคว่ำลงทำให้ตัวเขาและห่อข้าวร่วงลงไปในแม่น้ำ ในเวลานั้นได้มีปลาสวายว่ายน้ำมาตรงบริเวณนั้นพอดี เมื่อปลาสวายเห็นห่อข้าวที่ลอยอยู่ในน้ำก็เข้าไปงับกิน ปลาสวายตัวนั้นว่ายน้ำไปเรื่อยๆก็ไปติดอวนของพรานหาปลา เมื่อพรานปลาจับเอาปลาสวายขึ้นมาได้ เขาได้นำปลาสวายตัวนั้นไปขายที่ตลาด นางรับใช้ของนางมะลิได้เดินจับจ่ายในตลาด นางได้เห็นปลาสวายตัวนั้นสวยงามเนื้อแน่นดี จึงได้ซื้อปลาสวายไปให้ในครัวทำอาหารให้กับนางมะลิเสวย พอดีกันกับช่วงเวลานั้นที่นางมะลิได้ลงมาตรวจงานในครัว เห็นแม่ครัวกำลังผ่าท้องปลาสวายอยู่ได้เห็นห่อข้าวที่อยู่ในท้องปลาสวาย ก็จำได้ว่าเป็นห่อข้าวที่ให้นายแก้วไป นางก็รู้ทันทีว่านายแก้วไม่ได้ทองคำไปอีกแล้ว ในวันต่อมานางมะลิได้ทำห่อใบตองไว้6 ห่อ เป็นห่อข้าวห่อหนึ่ง ห่อแกบห่อหนึ่ง ห่อขี้เถ้าห่อหนึ่ง และห่อทองคำ3 ห่อ นางมะลิก็เรียกนายแก้วมาอีกรอบแล้ว ให้เลือกหยิบเอาห่อใบตองที่ห่อไว้ไปได้3 ห่อ นางมะลิคิดว่านายแก้วนั้นคงจะหยิบห่อทองคำไปได้สักห่อหนึ่งหรือว่า2 ห่อถ้าโชคดีก็ได้3 ห่อเลย เมื่อนายแก้วมาถึงก็หยิบเอาห่อใบตองไป3 ห่อ พอแกะห่อออกมาดูก็ได้ห่อข้าว ห่อแกบและห่อขี้เถ้า ไม่ได้ห่อทองสักห่อ นางมะลิเอ่ยขึ้นมาว่า
เราไม่สามารถที่จะช่วยได้แล้วจริงๆ แม้แต่พระอินทร์ก็คงไม่สามารถที่จะช่วยได้
เมื่อเอ่ยอย่างนั้นทำให้ที่นั่งของพญาอินทราธิราชเจ้านั้นแข็งกระด้าง พระอินทร์รู้ถึงเรื่องราวที่นางอยากจะช่วยนายแก้วแต่ก็ช่วยไม่สำเร็จ พระองค์จึงได้แปลงกายเป็นคนแก่ลงมา แล้วเอาหน้าไม้ให้นายแก้วบอกให้ยิงหน้าไม้ออกไป
เจ้าจงยิงหน้าไม้นี้ออกไป ถ้าลูกของหน้าไม้ปักลงบนพื้นดินตรงที่ไหน ฉันจะให้ขุดดินขึ้นมาลึก1 วากว้าง1 วาแล้ว เอามาชั่งดูว่าได้น้ำหนักเท่าใด ฉันจะให้ทองคำกับเจ้าเท่ากับน้ำหนักของดินที่ขุดขึ้นมาได้
นายแก้วเอาหน้าไม้ยิงออกไป ลูกหน้าไม้นั้นไปปักอยู่บนลูกมะกอกแห้ง หัวของลูกหน้าไม้ไม่ได้ปักลงบนพื้นดินแม้แต่น้อย ซึ่งน้ำหนักของมะกอกแห้งนั้นไม่มีเลย พระอินทร์ก็เอ่ยได้อย่างเดียวว่า
โอ้ชะตาของเจ้านั้นไม่มีใครที่จะช่วยได้ แม้แต่พญาอินทราธิราชก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้แล้วจริงๆ
นี่แหละที่คนเขาว่าชะตามะกอกแห้ง ตกอับโชคชะตานั้นไม่ดี ไม่มีโชคไม่มีลาภเหมือนคนอื่นเขา ต้องช่วยตัวเองอย่าหวังที่จะพึ่งโชคชะตาเพียงอย่างเดียว